สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปสองมิวหน่อยอีสานบ้านนามื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 31 สิงหาคม65สิ้นเดือนเนาะ ไปลุ้นซอยมิวหน่อยว่าสิมานบ่ มื้อนี้ก็พิกัดเก่าป่าน้องจองฮองไห้ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี หมู่บ้านเฮาก็มานแหน่อยู่เนาะมานเฮ็ดก่อ มื้อนี้ก็ไปลุ้นซอยมิวหน่อยอีกว่าสิมานบ่เนาะจ้ะ ดอกแรกแหกมานของเฮา เฮ็ดเผิงไข่เฮ็ดเผิงขาว ก่อแดง หอยกินขนาด อีกจุ่มนึง อุ้ย หมดหมดหมดพี่น้อง พี่ โอ้ย ใบไม้กระปิด ตากล่องอีหยังเนาะ พี่ว่านี่ จุ่มนี่งามเนาะ
แต่ว่าสีสิบ่ค่อยแดงปานใดนะครับ
<laughs> เอาสีเนี่ยพี่ หมดก็จะแม่นหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย พี่อีกจ้ะ มาไปอีกสองจุ่มเนาะ มากับบัง เมื่อวานเขาก็มาอยู่เลยแต่ว่าเขาบ่ได้เคลียร์เพิ่นนะ คุณอีกสองจุ่ม มีหน่อยยางเก็บ ตามมา
สายเพิ่นกำลังโผล่
แม่ นี่ จุ่มนี่ก็ถือก นอนกินนะนี่ ไปเลาะเบิ่งอีกจ้ะ เห็ดผึ่งไข่จ้ะเห็ดกอแล้วมาเอาเห็ดผึ่งไข่ สองดอก เห็ดผึ่งตอง <laughs> ออกอยู่จอมโพนโอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเห็ดผึ่งตองเห็ดผึ่งติ้ว นี่เห็ดผึ่งติ้วเห็ดผึ่งแต่ นั่น <laughs> ออกดอกเดียว
ออกเครื่อง จอมปลวก
นี่จังเห็ดผึ่งขาลาย บานแน่
ไปเบิ่งเห็ดนำอยู่หน่อยครับ
อะไรจ้ะ
ขาลายครับ โอ้ยังงามอยู่เลยพี่น้องตัวนี้
แม่ยังงามอยู่ เห็ดแดงหนาหรือว่าเห็ดแดงหลัง ฉ่ำเนอกจ้ะนี่ เห็ดไข่จ้ะ หอมหอม
ดอกงามครับ
พี่อีกดอก ตัวนี้ ดอกหน่อยเพิ่น ก็อีก น้ำแห้งจุ่มนี่
สีแดงดีครับ จุ่มหน่อยครับตัวนี้
ตัวนี้เห็ดปวกจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดข้าวดินจ้ะ กอจ้ะ
เข้าแล้วเนี่ยพี่น้องนี่
ดอกบักใหญ่ มาเมื่อวานก็บ่เห็น เห็ดกอจ้ะ จูมเพิ่น ดอกได้ก็มีแต่ แมงบงกิน ยังครึ่งหนึ่ง ตัวนี้ก็ยังแต่ขาพี่น้องเอ้ย ถือกิน เห็ดกอโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย ดอกได้ก็มีแต่ถือกินเบิด ติ
เขามาซ้อมเมื่อวานก็บ่เห็นนะครับ
ดอกหน่อยตีเคลียร์เห็นนะก็เอา ถ้าแม่นมีแต่จังสีสีงาม ขาติด
มื้อนี้เราเข้าแต่ไม้เห็ดกอครับพี่น้อง
ช่วงนี้ก็สิมีแต่เห็ดก่อนี่แหละจ้ะ ห่างๆ เพราะว่าเห็ดอื่น บ่ทันมีเนาะ ติดไป พี่อีก เอ้าหลุดซะ เห็ดแดงหรือเห็ดก่อน เห็ดแดงหนา หลุดซะ เห็ดกออีกจ้ะ ฝนก็เริ่มครึ้มมาแล้ว โอ้ดอกเนาะ
มันจูมหน่อย
นี่อีกดอกนึง บานจ้ะ แต่ว่ายังงามอยู่ ย่างหากันเรื่อยๆจ้ะ หมานบ่
มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วพี่น้อง
ฝนก็สิตกมาอีกแล้วเมื่อคืนก็ตก เห็ดแดงจ้ะ
ฝนก็เริ่มรินแล้วครับ
ต่อเห็ด
นี่หน่อยพอเห็ดพอดี
ต่อเห็ดกันค่ะ เห็ดแดง ฝนก็สิตก
รินลงมาแล้ว
เห็ดรังแหล
เหลือครึ่งหนึ่งครับ
บ่มีหมู่บ่มีพวกเนาะ แดงหน่อยจ้ะ ผึ้งไข่จ้ะ เห็ดแดงหนาจ้ะ คือเห็ดกอบ่พี่น้อง ดอกงามเลย เห็ดกออีกจ้า โอ้ย งามแท้จุ่มนี่
ฝนรินลงมาแล้วครับตอนนี้
อีก จุ่มหน่อย เห็ดกออีก ห่มนี่เห็นหลายดอกอยู่เนาะนี่หนึ่ง อีกสองดอก โอ้ยว่าแต่สิว่าฝอข้างทาง ดอกที่สอง นี่ ดอกที่สาม คุณอีกสองดอก สองสามดอก บ่มีดอกสมบูรณ์นะมีแต่ดอกถือ กิน ดอกที่สี่ อีกดอกนึง ดอกที่ห้า ผุ่นดอกนี้ ดอกที่หกห่มนี่เหลือหกดอกพี่น้องโอ้หมานอยู่ตอนนี้ เห็ดแดงหนา อี ดอกงาม นี่ก็แดงหนา ดอกจูมเพิ่น สองจูมเห็ดก่อ ออกห่างๆแต่ก็ยังพอได้เก็บอยู่เด้อจ้ะ เขาตั้งแต่ไม้ที่เคยเก็บล่ะ
จักหน่อยก็จะได้พากลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สายแล้วครับสิเที่ยงแล้ว จักหน่อยจะพาไปสรุปเห็ดกับหมิวน้อยนะครับ
มาเบิ่งผลงานมื้อนี้เฮา นี่ เห็ด ก็เกือบเต็มตาอยู่ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดกอช่วงนี้ก็ออกห่างๆแต่ก็พอได้เก็บ จะได้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยน้ำแน่เด้อจ้ะมิวหน่อยก็ขอขอบคุณผู้ที่เขามารับชมผู้ที่เขามาติดตามส่องมิวหน่อยอีสานบ้านนา สำหรับคลิปนี้มิวหน่อยก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ